ฮีทสโตรกภัยหน้าร้อนเสี่ยงตาย ป้องกันเบื้องต้นหนูแกสบี้
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ แกสบี้ ดอท คอม บ้านเล็กในซอยแคบสุขุมวิทหนึ่งร้อยเอ็ดนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะค้นหาพวกเราได้โดยการ search คำว่า แกสบี้ สุขุมวิทหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะจ๊ะ ร้อน ร้อนมาก ร้อนสุดๆ ร้อนกว่านี้ยังได้อีกไหม นี่คือร้อนคือร้อนร้อนมากๆ ร้อนสุดๆ นี่มันไม่ใช่หน้าร้อนธรรมดาแล้ว นี่มันคือร้อนปากร้อนแปด <laughs> ร้อนจริงๆ และวันนี้นะคะ ร้อนขนาดนี้เราจะต้องรับมือกับโรคฮีทสโตรกหรือโรคลมแดดนั่นเอง ที่มันเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงที่รักของเรามากเหลือเกิน วันนี้นะคะ เราจะต้องมาพูดคุยหาวิธีรับมือและวิธีป้องกันในโรคฮีทสโตรกในช่วงหน้าร้อนขนาดนี้ ร้อนคือร้อน ร้อนแบบร้อนเกินเบอร์ ร้อนอะไรขนาดนี้ ฮีทสโตรกเกิดจากอะไรนะคะ ฮีทสโตรกเกิดจากความร้อนเป็นหลักเลยค่ะ อากาศร้อนมาพร้อมกับโรคลมแดดนะคะ ซึ่งน้องๆนะคะจะมีภาวะก็คืออากาศในร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมาก และไม่สามารถที่จะระบายออกได้ รวมทั้งไม่สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้ทันนะคะ และเนื่องจากเมืองไทยของเราเป็นเมืองร้อน เป็นเมืองร้อนสุดๆนะคะ มันก็จะยิ่งทำให้น้องไม่สามารถที่จะปรับตัวได้ เลยทำให้เกิดอาการนะคะ อ่อนเพลีย หายใจแรง หัวใจเต้นแรง และสุดท้ายก็ช็อก และก็เสียชีวิตนะคะ ยิ่งพื้นที่ไหนนะคะ ที่เลี้ยงน้องแบบอากาศถ่ายเทไม่สะดวก หรือมีความอบอ้าวร้อนสูงนะคะ มันก็จะยิ่งทำให้น้องอ่ะเสียชีวิตอย่างรวดเร็วนะคะ
อาการฮีทสโตรกเป็นอย่างไรคะ
อาการเริ่มแรกของฮีทสโตรกในน้องๆแกสบี้นะคะ ก็จะสังเกตได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ในช่วงฤดูร้อนเนี่ย น้องๆจะกินน้ำมากเป็นพิเศษนะคะ หม่ามี้ต้องคอยนะคะ จับน้องดูน้องนะคะ ว่าอุณหภูมิในร่างกายของน้องเนี่ยร้อนผิดปกติหรือเปล่านะคะ อุ้มน้องมาจับเนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยนะคะ ถ้าน้องมีอุณหภูมิในร่างกายที่เขาแบบว่าพยายามขับออกมามีความร้อนมีไอร้อนสูงเนี่ย เราจะต้องรีบหาตัวช่วยเขาแล้วนะคะ และบางตัวเนี่ยก็จะมีลักษณะคือคางเปียกนะคะ พยายามแบบว่ากินน้ำเล่นน้ำจะมีคางเปียกชุ่มน้ำอยู่ตลอดเวลา อันนี้นะคะก็เป็นการบ่งบอกถึงภาวะที่เขาเนี่ยร้อนและต้องการที่จะคลายร้อนแล้วนะคะ และก็ยังมีภาวะที่น้องๆนะคะ อ่อนแรงกินอาหารน้อยนะคะ ก็เป็นภาวะฮีทสโตรกเหมือนกันค่ะ แต่ภาวะที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันนะคะ และน่ากลัวสุดๆเลยก็คือการอ่อนแรงและชักตัวนะคะ ถ้ามินิบ้านไหนสังเกตว่าน้องๆมีอาการอ่อนแรงเพลีย แล้วก็มีอุณหภูมิที่ร่างกายร้อนนะคะ ต้องรีบพาไปพบแพทย์อย่างเร็วเลยนะคะ เพราะว่าอาการฮีทสโตรกเนี่ยมันจะทำให้น้องนะคะ มีภาวะช็อกและหัวใจหยุดเต้นได้ ฉะนั้นแล้วเราจะต้องรีบพาน้องๆไปพบแพทย์อย่างด่วนเลยนะคะ
หากแกสบี้มีอาการอ่อนแรงควรทำอย่างไรคะ
หากน้องๆนะคะมีอาการที่บ่งบอกว่ากำลังเป็นฮีทสโตรกหรือว่ามีอาการเริ่มที่จะอ่อนแรงนะคะ มีมีจะต้องเอาผ้าเย็นนะคะ มาเช็ดใบหูเช็ดหน้าน้องเช็ดฝ่ามือฝ่าเท้าเพื่อช่วยระบายความร้อนจากร่างกายนะคะ จะต้องหาพัดลมนะคะ มาเป่าในบริเวณเพื่อให้อากาศเนี่ยถ่ายเทได้อย่างสะดวก เพราะว่าอากาศที่ร้อนอบนะคะ มันจะยิ่งทำให้น้องนะคะ มีภาวะที่หายใจติดขัดนะคะ และก็ถ้าน้องนะคะยังไม่ดีขึ้นมีมีทุกคนนะคะ จะต้องพาน้องไปหาหมอ เพราะว่าการที่น้องอยู่ในอุณหภูมินะคะ ร้อนจัดแล้วเราไปเห็นแล้วเราก็พาเขาไปอยู่ในห้องแอร์เลยทันทีนะคะ มันจะยิ่งทำให้เขาอะปรับอุณหภูมิไม่ทันนะคะ เบื้องต้นก็คือเราก็ต้องค่อยๆเช็ดตัวแล้วค่อยๆปรับอุณหภูมินะคะ และรีบไปพบแพทย์อย่างด่วนที่สุดเลยค่ะ
คลายร้อนให้หนูแกสบี้
นะคะ เพราะร้อนมากและร้อนจริงๆ และบ้านไหนนะคะ ที่นะคะไม่ได้เลี้ยงน้องในห้องแอร์นะคะ จะต้องหาตัวช่วยมาเพื่อคลายร้อนให้กับเด็กๆนะคะ และตัวช่วยนะคะ ก็มีหลายอย่างมากเลย แต่สิ่งที่ง่ายที่สุดและก็หาได้อย่างรวดเร็วที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือบ้านหลบค่ะ ซึ่งเป็นบ้านโอ่งบ้านดินเผานะคะ ตัวนี้นะคะ นอกจากที่จะใช้กับน้องแมวน้องกระต่ายแล้วนะคะ เขาก็ยังมีไซส์ของน้องๆแกสบี้ด้วย มินิสามารถที่จะหาซื้อแล้วก็เอามาคลายร้อนให้กับน้องๆได้เลยนะคะ โดยการที่เราเนี่ยวางน้ำแข็งไว้อยู่ด้านบนนะคะ เขานะคะก็จะไปหลบอยู่ในอุโมงค์ซึ่งมันก็จะเย็น แต่บ้านหลบชิ้นนี้นะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ ว่าจะต้องคอยเปลี่ยนน้ำและเติมน้ำแข็งให้น้องนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ได้ไม่นานสักเท่าไหร่นะจ๊ะ เพราะว่าอากาศร้อนมันก็ละลายเร็วมากแต่มันก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สามารถหาซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะหาซื้อได้นะคะ ก็เป็นแพ็คเจลเย็นนะคะ หาซื้อได้ที่ไดโซหรือว่าจะหาซื้อใน Shopee ก็ได้นะคะ มินิก็พอได้ตัวนี้มานะคะ เราก็แช่ฟรีซไว้เลยนะคะ ให้เขาเป็นน้ำแข็งนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็หานะคะ ผ้านะคะ ผ้านุ่มแบบนี้นะคะ เราก็พัน เดี๋ยวพันก่อน เนี่ยห่อไป อันนี้นะคะ แพ็คหนึ่งหกสิบบาท ราคาไม่แรง เราก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปวางไว้ที่กรงของน้องๆนะคะ เขาก็จะมานอนบนนี้เพื่อที่จะคลายร้อน อันนี้ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ราคาถูกยิ่งบ้านไหนนะคะ แบบว่ามีน้องหลายตัวเนี่ยสามารถที่จะซื้อให้ตัวละแพ็คได้เลยนะคะ ชิ้นหนึ่งก็หกสิบบาท ไม่แพงไม่แรงนะคะ แล้วก็อยู่ได้สักพักนึงเลยแหละ นี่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 หกสิบบาท นะคะ อันนี้นะคะก็ช่วยคลายร้อนได้ดีเช่นกันนะคะ และก็บ้านไหนนะคะที่เลี้ยงเด็กๆขนยาวนะคะ ช่วงนี้นะคะ บอกได้คำเดียวเลยนะคะ ว่าเราต้องจับอาบน้ำและไถขนออกค่ะ เพราะว่านะคะขนของเด็กๆเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เขาเนี่ยร้อน และเมื่อเขาระบายความร้อนได้ไม่ดีขนเขาก็จะร่วงและอาจจะเป็นแบบโรคผิวหนังได้ ฉะนั้นแล้วในช่วงฤดูร้อนหน้าร้อนแบบนี้โกนขนออกก่อนดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเราค่อยมาไว้กันใหม่ยิ่งใครเนี่ยไม่ได้เลี้ยงน้องในห้องแอร์นะ ต้องโกนแน่นอนเลย เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วแบบมันเสี่ยงมากๆเลย และก็อีกวิธีหนึ่งนะคะที่ฮอตฮิตมากที่สุดเลย แล้วก็เป็นเทศกาลเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือการอาบน้ำให้กับเด็กๆนะคะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะเห็นมีมีป๊าป๊าหลายๆคนเลยนะคะ ออกมาอาบน้ำโชว์ให้เด็กๆกันนะคะ ก็เป็นช่วงอาบน้ำเป็นเทศกาลแห่งการอาบน้ำได้เลยนะคะ เพราะว่าพอหมดร้อนนี้แล้วใช่ไหมเราจะเข้าหน้าฝนเนี่ยมันก็จะอาบน้ำไม่ได้เลย ฉะนั้นแล้วมันก็จะเป็นช่วงนะคะ ช่วงเวลาช่วงฤดูแห่งการอาบน้ำนะคะ มันก็จะดีสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ เขาก็จะได้ผ่อนคลายคลายร้อนนะคะ และก็เป่าลมอย่าลืมเป่าลมเด็กๆด้วย เพราะว่าถ้าเราอาบน้ำแล้วทิ้งเขาไว้แบบเปียกๆชื้นๆนะคะ มันก็อาจจะทำให้เขาเป็นโรคผิวหนังได้ ฉะนั้นแล้วเราก็จะต้อง เป่าให้แห้งด้วย เพราะว่าการที่เราไม่เป่าน้องเนี่ย นอกจากที่จะเป็นเชื้อราโรคผิวหนังแล้วนะคะ มันอาจจะทำให้น้องป่วยด้วยนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งข้อนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะ และก็อยากจะเตือนมีมีกับปาปานะคะ นั่นก็คือผักผลไม้สดนั่นเอง เพราะช่วงฤดูร้อนนะคะ มีมีและป้าป้าหลายๆคนนะคะ มักที่จะคลายร้อนเด็กๆนะคะ ด้วยผักสด ผลไม้สด และให้กันแบบจำนวนมาก มากจน มากจนเกินไปนะคะ มันก็จะทำให้น้องๆท้องเสีย และในช่วงหน้าร้อนนะคะ โรคฮอตฮิตไม่แพ้กับ heat stroke เลยนะคะ นั่นก็คือภาวะติดเชื้อท้องเสียนะคะ เนื่องจากพออากาศร้อนทุกคนนะคะ ก็จะมีแนวคิดนะคะว่าเราควรที่จะให้ผักผลไม้เพื่อเพิ่มน้ำในร่างกาย และเพิ่มความสดชื่นให้กับเด็กๆ แต่อย่าลืมนะคะว่าเด็กๆเนี่ยเขากินหญ้าเป็นอาหารหลักนะคะ ผักผลไม้เป็นของเสริมฉะนั้นแล้วการให้มากไม่ใช่ผลดีนะคะ และมันเสี่ยงต่อการที่เขาเนี่ยจะท้องเสียและเมื่อเขาท้องเสียแล้วนะคะ มันจะติดตัวอื่นไปด้วย ช่วงหน้าร้อนเนี่ยสองโรคสุดฮิตเลยนะคะ นั่นก็คือฮีทสโตรกและท้องเสีย ฉะนั้นแล้วมิมีนะคะ และป๊าป๊าทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมว่าให้แต่เพียงพอดี อย่าให้มาก เพราะการให้อะไรที่มันมากจนเกินไป มันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดี ฉะนั้นแล้วให้เล็กๆน้อยๆพอเพียงแล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
เข้ามาดูเด็กๆได้ที่ร้านค้าของเรา แกสบี้ ดอท คอม แกสบี้ ดอท คอม ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาทจ้า